ที่เป็น alpha helix เหมือนกับเราถักเปีย ผมม้ากับผมเปีย ผมเปียจะเหนียวกว่าผมม้า นั่นคือจำง่ายๆ คือเป็นสาม สามก็มีสามหางใช่ไหมมาพันกันนะคะ เป็น alpha helix สามเส้น เรียกว่า triple helix structure คือคอลลาเจน แล้วก็ตัวใยแมงมุม ใยแมงมุมจะเป็น beta sheet ที่มาพับพับพับกันนะคะ แล้วก็โครงสร้างของมันจะเป็นไกลซีนเซอรีน ไกลซีนอะลานีน ไกลซีนอะลานีน แล้วก็วงเล็บ N อันนี้คือโครงสร้างของใยแมงมุมนะคะ ใยแมงมุมก็เหนียวและแข็งแรง ที่เขาในรูปนะ ดึงเครื่องบินได้อะไม่ขาดนะคะ นี่ไมโอซิน ไมโอซินจะเป็น fibrous แล้วก็ glo globule นะคะ เป็นทั้งก้อนกลมและไฟเบอร์อยู่ด้วยกัน ไมโอซินก็พบในกล้ามเนื้อนะคะ ตอนนี้ในคำถามใครทำไม่ได้มีไหม ในคำถามอยู่หน้าห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ มีคำถามอยู่ อะไรเป็นหน่วยย่อยของโปรตีน เอ๊ะครูเฉลยไปแล้วยังคำถามเนี้ย เอ้า ไม่ใช่หน้า เดี๋ยวก่อน สไลด์ห้าสิบสี่ เอาไม่มีเหรอ แล้วมีคำถามไหมคำถามไหมอ๋อห้าเอ็ดห้าสองเอาคำถาม คำถามทำแล้วหรือทำแล้วใช่ไหม อ่า งั้นไม่ต้องเฉลย เฉลยไปแล้ว อะไรนะ อีกรอบหนึ่งหน่วยย่อยของโปรตีน ตอบเร็ว กรดอะมิโน โครงสร้างที่ทำงานได้ เออ เส้นไหมที่เหนียวและแข็งแรง คอลลาเจน
คอลลาเจน
triple helix ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
คอลลาเจน triple helix
ใช่ใช่
กรดอะมิโนที่ไม่ชอบน้ำ hydrophobic อยู่ข้างใน กรดอะมิโนที่ชอบน้ำอยู่ข้างนอก โครงสร้างปฐมภูมิเกิดจากพันธะเปปไทด์โครงสร้างทุติยภูมิเกิดจากพันธะ
ไฮโดรเจน
โครงสร้างตติยภูมิเรามีสี่พันธะจำได้ยัง
อาจารย์
hydrophobic hydrophilic disulfide
ไซ
ionic
ไอออนิก
โครงสร้างใดที่เกิดจากโพลีเพปไทด์มากกว่าหนึ่งสาย
สี่
สี่ สี่เป็นมากกว่าหนึ่งสาย คือเป็นก้อนๆแล้วมาอยู่ใกล้กันอีกทีหนึ่งนะคะ โปรตีนที่มีพันธะไดซัลไฟด์จะอยู่ในเซลล์หรือนอกเซลล์ นอกเซลล์ เพราะว่าเป็น reducing รูปร่างของแอนติบอดีเนื่องจากมี amino acid ชนิดใดบ้าง เป็นรูปตัว Y ที่เพิ่งพูดไป ซิสเตอีน amino acid sequence คืออะไร คือลำดับของ amino acid ในโครงสร้างระดับหนึ่งนะคะ คือบอกว่าเป็นไกลซีน อะลานีน ซิสเตอีนอย่างเงี้ย ไปจนถึงตัวสุดท้าย คือบอกว่ามีอะไรเป็นตัวที่หนึ่งไปจนถึงตัวสุดท้าย แต่ไม่ได้มีรูปร่างนะคะ การเรียงตัวของ amino acid ถ้าขาดหายไปทำให้เกิดอะไรได้บ้าง ที่เราเรียนคือ sickle cell anemia นะคะ ตัวหนึ่งผิดไปก็ทำให้เกิดโรค โรค sickle cell anemia เกิดจาก amino acid อะไรที่ผิด
แบบที่หก
ตัวที่หกกลูตามิกเปลี่ยนเป็นแวลีน กรดอะมิโนไทยก็อ๋อต้องไปทำมั้ง